สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมแก้วแคระ เพาะเมล็ดนะครับที่ผมได้สั่งเมล็ดมาจากร้าน Shopee นะครับ เพาะเมล็ดไปแล้ว2 เดือนนะครับ ก็มีเซอร์ไพรส์เลยนะครับ เป็นเซอร์ไพรส์อะไรไปดูด้วยกันนะครับ แก้วแคระชุดนี้นะครับผมก็ได้เพาะเมล็ด ไปในช่วงปลายเดือนมีนาคมนะครับ ประมาณวันที่20 กว่าๆนะครับ วันนี้ก็60 กว่าวันแล้วนะครับ ก็มีเซอร์ไพรส์เลยนะครับหลายต้นเลยนะครับ ตอนแรกผมก็มีความกังวลใจนะครับว่า แก้วที่เพาะเมล็ดนี่ กลัวว่าจะออกดอกช้ากว่าแก้วที่ปักชำนะครับ แต่พอมาดูแล้วนะครับนี่ ออกดอกแล้วนะครับ ออกดอกเฉยเลยแค่2 เดือนนิดๆนะครับนี่อันนี้ก็คือดอกเขานะครับ ไม่ใช่แค่ต้นเดียวนะครับหลายต้นเลยนะครับ ผมว่าแนวโน้มจะออกดอกไวทุกต้นเลยนะครับนี่ เป็นดอกแล้วนะครับ แก้วแคระเป็นพืชที่เหมาะสำหรับทำบอนไซนะครับถ้าปักชำนี่ก็จะติดช้านะครับแล้วก็ เป็นพืชที่โตค่อนข้างช้านะครับ เวลาเราเลี้ยงเนี่ยมาทำบอนไซจะสวยนะครับ แล้วก็ได้เป็นบอนไซดอกหอมด้วยนะครับอายุแค่60 กว่าวัน มีดอกซะละ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ ร้านค้านะครับที่ผมซื้อมาให้ในคำอธิบายนะครับ ก็ซื้อมาในราคา30 เม็ด10 บาทนะครับถูกมากๆนะครับเพราะงอกไม่ต่ำกว่า 80% นะครับนี่อันนี้ก็กำลังสวยนะครับ ดอกออกมาแล้วนะครับ ดอกแก้วแคระก็จะเป็นดอกที่มีกลิ่นหอมเหมือนต้นแก้วทั่วไปนะครับเพียงแต่ เขาจะเป็นฟอร์มเล็กแล้วก็เป็นฟอร์มกระชับนะครับ จะเป็นออกพุ่มแน่นๆนะครับ ไม่ค่อยโตนะครับพวกนี้จะเป็นต้นเล็กนะครับ เพื่อนๆถ้าได้สนใจก็ไปดูในคำอธิบายใต้คลิปนะครับแล้วก็ กดสั่งซื้อได้นะครับผมก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับสวนเขานะครับ เพียงแต่เอามาปลูกแล้วก็ได้ผลนะครับเลยเอามาบอกต่อเพื่อนๆนะครับ ออกดอกได้ไวจริงๆครับ วันนี้ก็ฝาก คลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ